ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่ 8 ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ 30 ข้อที่ 21 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และเมื่อเจ้าหันไปทางขวา หรือหันไปทางซ้าย หูของเจ้าจะได้ยินวจนะข้างหลังเจ้าว่า นี่เป็นหนทางจงเดินในทางนี้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ไม่มีการลงโทษใดๆ แก่คนที่อยู่ในเรา เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ทำให้เจ้าพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายแล้ว มีคริสเตียนเพียงไม่กี่คนที่รู้จักชีวิตอย่างอิสระบนความจริงนี้ ซึ่งเป็นสิทธิที่เขาได้รับมาตั้งแต่กำเนิด ลูกเอ๋ย เราได้สละชีวิตเพื่อให้เจ้าทั้งหลายเป็นไทย จงใช้ชีวิตที่เป็นไทยในเราเถิด จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา ในขณะที่เจ้าเดินไปบนหนทางแห่งอิสรภาพ มีหลายเสียงที่จะคอยบอกเจ้าว่า นี่คือทางที่เจ้าควรจะเดินไป แต่มีเพียงเสียงของเราเท่านั้น ที่บอกถึงหนทางที่ถูกต้อง แม้กระทั่งเสียงของคริสเตียนเอง ก็สามารถทำให้เจ้าไขว้เขวได้ ทำอย่างนี้สิ อย่าทำอย่างนั้นสิ อธิษฐานแบบนี้สิ
รับความ
อย่าอธิษฐานแบบนี้สิ ยิ่งเจ้าฟังเสียงเหล่านั้น
ทุกสิ่ง
เจ้าก็จะยิ่งสับสนมากขึ้น ลูกที่รักเอ๋ย จงเป็นเหมือนแกะที่คอยฟังเสียงของเรา และเดินตามเรา เราจะนำเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ และนำเจ้าไปในทางชอบธรรม อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
มีสหายเลิศคือพระเยซู ผู้ ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรง